อ่ะปิดโอ้ย รวดมันจะไล่เวียนมาเลย
ยกถ้าว่าติด
คุยว่าวันนี้เราทำอะไรกัน ในโอกาสเนาะคุณอามา
ไม่มีแล้ว
บ้านคุณอานะครับ มา
ก็เดี๋ยวว่าถ้าเป็นในช่วงก็ได้เป็นนึ่งตอนอารามบด
อันนี้เต๋ากับเต๋าได้แล้ว หม้อพร้อม ใจเย็น
ฮะ
ใจเย็น โอเคครับสวัสดีครับ
เจ้าพ่อใหญ่
เจ้าพ่อใหญ่อย่างทุกสุบันแขกรับเชิญจากแดนไกล The One of from นครศรีธรรมราชบางหลน
ไอ้บอลก็เรา
บางหลนคนหนึ่งน้องรอมฎอนไม่อยากได้ก่อน
เรื่องอะไรกี่
นี่
เอามา
โอเคนี้
ไปเลยปะ
พร้อมกันพร้อมกัน
เดี๋ยว น้อง
สาม
เดี๋ยวเราคน
เจ ขยายด้วยใช่ไหมเดี๋ยว
ไม่จับ
เข้ามาเราไม่จำได้เลยว่า
มันก็นี่เดียว ว่าต้นอยู่
เฮ้ยมักไก่ก่อนด้วย เครื่องหมัก
ไหนได้มี
ผงหมักไก่สไปซี่ปีกวิงส์ ตัว
ว่าแล้วบนนึกใจว่าเพิ่งก่อนกูตั้งก่อน ไม่ ทันเลย
ออฟ
ผมเรียกว่าเต้นไฟฟ้ากูรู้ทันที
ได้เลย
นี่กินพวกใช่
วันเดียวเราไม่มีหมายพูดแล้วเนาะไม่กล้าเข้ามาเลยกัน
ตอนนี้ได้ไปได้บวกได้ไปได้เปิดมาเทมานาทีละ
แต่เบอร์เล็กแล้วมันถึงมันไปนู่นเลย
มันป่ามีอ่ะมัน
มันเอียงอยู่ไหมน่ะ
ไอ้ไม่
ใช่ไหม
ได้
ทีนี้ มายกนางรอมๆนี่
ไม่ดูจะได้ดูใน YouTube
ตอนกลับไปกลับไป เดี๋ยวไก่โกงนี่ละเมื่อว่าโบชาป่ามันต้องอยู่ตรงนี้มันได้ทุกวันโอ้โคมือนึงโคนี่อ่ะ โอเค ป่านัดทีนี้
จะ ยายใจได้ใช่ไหมนี่
ได้
มันจะดูวัด
เอามากินเลย
มากินทุกคนตั้งช่องโลนึง ขยายตีละ ไม่มือ
ไปที่ใครพี่มัน
พี่เล่นเลยทุกวัน อย่ามากลางคืนกลางวันไม่ออกเนี่ย
มันเคยบอกกูคำเดียวหน่อยไม่เคยกัน
สบาย
บอกที่งานเลยก็ชอบไป
นานนี่ กินข้าวอยู่เรียน ก็ไปป่า ไม่ได้เลย
โอ้ย
ได้
บริการตึงหมดเลย
รู้เรื่องในชีวิตว่าเนี่ยรู้
ต้องใส่
มาดู
ต้องไปไหนต้องไปมึงทางเอฟเลยเอฟตรงยาว
ว่าเลยวะ
แล้วก็กลับบ้าน มาเลย
เห็นไปกี่เดียวอยากไปกี่เดียว อย่ามันดึงแรงเหรอ เน็บออกไปบ้างเน็บออกไปบ้าง แต่พวกนี้มันจะมีเตาหยก ตักปืนเอกชนพวก camping เอกชนตอนมา
ที่ก็ไปแล้วอยู่ฟอ
โอ้เลย
มาเลย นี่เนี่ยมันมินมา เนาะ โอ้โหโอ้โห ไม่หนึ่งวัน ต้องแยกไฟที่มัน
เหมือนกันเลย
จิกมาก ข้างบน
ไม่ต้องขอความร้อนมันจะไล่เวียนมาเลย
ยกถ้าว่าติดปีกไอ้ต้องยกมาก่อนใช่ไหมต้องยก
ยก
ต้องยก
ไม่ต้องปิดทุกวันจะมาไฟด้วยเอาปิดไฟแดง
แต่นั้นมึงนั่นเรียนแล้วเนาะ
เดี๋ยวเลย
กูยังใจว่าควันข้าวเหนือนี่ ได้เดี๋ยวนี้
โอ้เดี๋ยวเลย โอ้ตัวใหญ่
อันไหนดีมันจ้ะ
อ๋อบนก็ได้เพราะว่าเราจะได้ว่าอันบนมันจะลุกไหมบนเลย
ตัวนี้นี่
อันนี้อันบนเปิดเลยเอา ถ้าว่าไม่ได้เอานี่ ได้นะจึงเอาไปจิบไป เฮ้ย
ตอนนี้มัน
โอ้ย เดี๋ยว แล้วมีเลือดไหมได้มีเลือดไหม ที่ใส่บิดตัดก็ได้
ก็อย่างข้าวแรงกว่า
เข้าไม้ที่
มัน
มาดิเยอะ
ไม่ได้
มาดิเอาใส่กลับไป
มัน เนี่ยที่ไม่บันทึกที่เห็น
เนี่ย
อ๋อบันทึกเลย
บันทึกเหรอ
ไม่เลย
แต่นี่มัน นี่ไปเยอะแล้ว
ปุ้ยได้ปวดรู้ก็เรียกมันทักที
โบติดแล้ว
หมอนั่ง
นั่งไปเลยอ่ะ
อันนี้ทุกใหม่ นี่เหมือนที่ทุกเรา แต่ข้าวเลยเหรอ
ก็เลย
ไอ้ตาลงน้ำมันกระดาษ พอ มา ไอ้นั้นบนนี่หลังเดี๋ยว
อันนี้บน
พอดีไอ้นี่เดี๋ยวไอ้นี่บนเดี๋ยวอันนี้กินเดี๋ยวอันนี้เอาไปเลย อันนี้บน ได้ไป ตัวนี้เลย นั่นได้เลยยะไม่เลยยะ
บายเลย
ใช้น้ำมันนี่ที่มาดาดนี่ใช้น้ำวิทไป ที่มาดาดใช้ยี่เลยเดี๋ยว ใช้น้ำวิท
ไม่กินไม่ก็กิน
โอ้โหร้อย อ่ะติด โอ้ยโอเคแคบนี่ที่มันมาเนี่ย เอาใส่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 ใจก่อน นี่จะมัดมีกี่ชิ้น ใส่ดีหนึ่งสอง
เรือนั่นโหลกโอกเลยที่ดำนั่น
ตักเสร็จแล้วคำตามมิดคำตามมิด ตามด้วยตามด้วย ไม่ดิเอาบางจากกองนิดนึง โอเค ได้เอากล้องดีละ โอเค
ตั้งบนโต๊ะมึงก็ได้ด้วย ตั้งบนโต๊ะมึง
อ๋อนี่ทราบกินมานี่ ดอนกินเลยดอนกินเลยมากินเลยกินเลย
แล้วในนั้นไปนอนแล้วก็บริกินนี่
โอ้โห ด้วย
จะลางเนาะ
โอ้ย ดอนลองชิมได้กี่เอาใจมือจิ้มว่ามันรสชาติหรือบ้าง
ชนใช่ใช่ชนชนชน นี่เนี่ยเสียบไปเลยส้ม
ซอ
ส้ม
ชาติกล้อง ก็เกืองมากกันโอเคไหม
โอ
โอเคไหม
กินเลย
เออ
กินเลย กินเลย
เราชิมได้อีกอ๋อ
ถึงไม้ก็ไม่เป็นไรก็โรกอะ ถึงไม้ก็โรกอะ กินไม้ไปนิดก็ไม่บือนะ
ใช่ช้อนช่วยใช่ช้อนช่วยไหม
ไม่อันตรายเลยมาเลยไม่กล้ามา
ใช่ช้อนช่วยได้เอาชิมได้แล้ว
อันดูจิ้ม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 
เดี๋ยวชิมชิม ไม่ต้องจิ้มไปกัน
ไม่ต้องจิ้ม
จิ้มเบาๆก่อน ว่ามันเอาท่าได้มาก่อน
นักต่อย
รสไหม
นักต่อยพวกคุณต่อย
เฮ้ยแค่ได้ไหม
ดูดิ
มาได้โอ้ย ดีตาไส้จับจิ้มกันยิงร้อยไปด้วยเลย
เอา
รอบ
เออได้เอาโอเคได้
เอาบิสมิลลาห์ ไอ้รอห์มานิรรอฮีม
ได้
ฮะ
ไม่
สุพรรณตักไม่เป็นอ่ะ
มาแล้วไปดูมาเงยรักมองมอง
เอาสักบอกระ
ว่าได้มองว่าดูดูมูลาดู
วัง เออระวังเออลืมไปโอ้เป็นเรื่อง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 
ไม่น่าลง ถ้าวันได้บางไหมเด้อ
รอดเดี๋ยวนุ่ม
ไงไม่มุนอะไร
มันเอาได้เลยเว้ย
ไม่ใช่ไหมอันนี้เราอันตาเปิดนี่อันนี้อะไรเนาะ
เอออันไหนก็ได้ไปดู
นั่งไงวะ
โอ้นั่นเลยเว้ย
ดีไหม
ไม่บือไกล
ดอกจอจอเลยจอจอ
นี่ไอ้ตาลีปะเดียวตาลีมันด้วย
จอจอ ไปเลยอ่ะ
ไม่ทราบมั่งเลยตอนเรานี่กินไปเผ็ด
รำเร็จอยู่ลงไปดูดี
บอกไปเนี่ยบอกไปเนี่ยลูกป้าดูหน่อย
ไม่รู้ว่ามันเรียก ตรงนั้นตาข้าวมันรู้มัน
ว่า
เออ อร่อยไหมสุพรรณอร่อยไหมโอ้เจอ
อร่อยมากเลยมากเลย
น้องอาร์ตอร่อยไหมน้องอาร์ตอร่อยไหม
อร่อยมากเลย
รอมฎอนอร่อยไหมรอมฎอน ร่อยไหมร้อน ร้อยไหม
เลยแป๊บเดียว
ร้อนได้ไหมร้อน ร้อยไหมร้อยโอ้ จุดได้ไหมโอ้ยนี่ได้ไหมยอดยอดสุดยอดเลย เบอร์